ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมเป็นชุดในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับราคานี้นะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นชุด สิบสอง นิ้วนะครับแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับนะครับผม นะครับจำนวนนะครับ sub ก็จะเป็น สิบสอง นิ้วดอกคู่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโครงหล่อไว้คู่นะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับผมเล่นคู่กับเสียงกลาง แปด นิ้วนะครับ สี่ดอกนะครับแหลม สี่ ดอกนะครับก็คือเป็นตู้ สอง ชิ้นงานนะครับผมแล้วแต่ลูกค้านะครับก็คือตัวนี้อาจจะเป็นตู้ สอง ชิ้นแนว ตู้สูงนะครับทรงสูง ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ทรงเตี้ยนะครับผมนะครับ ชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวมาฟังคุณภาพเสียงไมค์กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ ก็คือลูกค้านะครับ เพิ่มเติมนะครับ ครับไมค์ครับผมเป็นไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยนะครับ เนี่ย การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ผมการใช้งานนะครับ ก็ นี่ครับผมใส่ถ่านนะครับ นะครับขั้วลบนะครับ ผมจะ เอาไปข้างในนะครับ ผม ขั้วบวกจะ หันมาด้านนอกนะครับ นะครับ ผมการเปิดนะครับไมค์ตัวนี้นะครับ ผมให้กดครั้งเดียวนะครับ อ่าไม่ต้องกดแช่นะครับ ผมนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณนะครับ บลูทูธนะครับ ของไมค์นะครับ ก็คือตัวนี้เลยเลยครับ ผม เปิดนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับผม นะครับ เสียงไมค์อิสระนะครับ เสียงไมค์อิสระเราไม่ต้องไปเกี่ยวกับตัวปีเจ็ดแบงก็ดังนะครับ เราทดสอบเช็ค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 นะครับ มิติของเสียงไมค์นะครับ เราก็สามารถปรับ Echo นะครับ delay สั้นยาวได้นะครับ เสียงไมค์เรานะครับ เราทดสอบ อันนี้คือระยะหน้าตู้นะครับ ผมระยะหน้าตู้แค่ช่วงแขนเดียวนะครับ ผมนะครับ ดูไมค์ครับผมดูไมค์นะครับ ไม่หวีดไม่หอนนะครับ ผมเห็นไหมครับ ระยะนี้นะครับ เสียงไมค์เราชัดเจนแล้วครับผมนะครับ อันนี้คือคุณภาพนะครับอ่ะปรับ Echo delay สั้นยาวได้นะครับผม โหลเราทดสอบเช็ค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 เราทดสอบนะครับ อ่านะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าไมค์หวีดหอนนะครับในระยะที่เราต้องการนั่งเป็น สาม สี่ สี่เมตรนะครับ ได้นะ อันนี้คือช่วงแขนนะครับก็ยังได้เลยนะครับ โอเคครับผมอันนี้คือคุณภาพเสียงไมค์ครับ โหลเราทดสอบเช็คเช็คเช็คเราทดสอบเราหนึ่งสองสามสี่เช็คสวัสดีครับนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพนะครับ ผมคุณภาพไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับด้านในนะครับผม มาดู นี่ครับ อุปกรณ์ที่มีนะครับผมก็จะมีนะครับระบบ switching นะครับจ่ายกระแสไฟนะครับหนึ่งตัวนะครับผมนะครับ ผ่าน capa สองลูกนะครับแล้วก็เข้ากับ power amp นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนั้นจะเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับ นะครับก็จะมีแอมป์ขับเสียงกลางนะครับ สี่ channel นะครับผมแล้วก็ ระบบนะครับ Speakon ก็ จะเป็นนะครับแบบถอดได้นะครับง่ายๆนะครับ การใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีนะครับ น็อตหูกระต่ายนะครับผม นะครับที่เอาไว้พ่วงต่อกับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับ ชมคุณภาพเสียงนะครับพร้อมๆกันนะครับผมนะครับก็รอรถขนส่งเขาออกไปก่อนนะครับค่อย นะครับ ค่อยบันทึกเสียงนะครับ อ่าครับประมาณนี้ครับผม ตู้สองชิ้นงานนะครับ วันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ติดไมค์นะครับเวลาพูดนะครับเพราะว่า นะครับ ลืมชาร์จแบตนะครับ <laughs> แบตหมดนะครับไมค์นะครับก็เลยต้อง เอาสดๆนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าเสียงมันไม่ชัดเจนพอนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูเพลงกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
ช่วยกันทุกคนมา One two three go โอฮะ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 โอ ฮะโอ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 ฮะ โอฮะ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 โอ โอ โอ้ไม่ดอกสะแบงมาถึงปลายแรงก็ร่วงก็ร้อยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฝ่าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านปอที่จากไปโดนโอ้ว่าโอ้ ละนอ ละนอ หินยังโตตีต้องยังโตตีต้องยังโตตีต้อง เฮายังเฮายังดองเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ว่าโอ้ ละนอ ละนอจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อยหายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสานช่วยกัน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแตกเป็นหน่วยตกอุยหุยให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันต้องทุกข์ต้องโศกกลั คืนมาบนน้ำกันสึกครากลับคืนมาเราได้ต้มสักทีโอ้ค่ะโอ้ค่ะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้แล้วจังว่าสาวสักหน่อยสงกรานแล้วคอยเจ้าบ่ตาวคิดฮอดเด้ฉันรู้ใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจากหัวเจ้าไปอยู่ใส่แห่บังไฟด้วยกันปีก่อนไอ้ยังหำฮอดนำเจ้าดื้อไอ้ยังหำฮอดคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนหุ่นมาแผ่นดินอีสานบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเขามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันดังเป็นหน่วยตกอุยหุยให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องกันสึกครากลับคืนมาเราได้ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ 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 โอ้ พิเศษคนเอวดีมหาสารคามบ้าง เอวดีใส่ไว้ไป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  อาสาเอวหน่อย
อ่านะครับผมเป็นไงบ้างครับกับคุณภาพเสียงนี้นะครับผมนะครับ ก็เป็นชุดราคานะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับไม่รวมส่งนะครับผมนะครับมาย้ำนะครับไม่ยังไม่รวมส่งนะครับนะครับผมก่อนอื่นครับขอขอบคุณนะครับลูกค้าทั้งสองท่านเลยนะครับผมที่ในให้ความเชื่อมั่นในตัวผมเองนะครับ ก็ท่านแรกนะครับผมก็อยู่ที่นะครับจังหวัดนะครับขอนแก่นนะครับผมนะครับ ชุดตัว ตัวนี้นะครับผมตัวดำแดงตัวนี้เลยครับจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผมนะครับ โอ้นะครับชุดนี้ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับผมจังหวัดนครพนมนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆครับผมนะครับ อ่าลูกค้านะครับทั้งสองท่านนะครับผม นะครับ ส่วนท่านใดสนใจครับติดติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ผมจะไป ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัฒน์นะครับผมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ข้อมูลการติดต่อทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ผมในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนล นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ไปเรื่อยนะครับ ผมหวังว่าจะมี เอฟ ซี และลูกค้านะครับที่น่ารักนะครับ เยอะขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับ ผมและผมก็จะพัฒนานะครับสินค้านะครับ สูตรตู้ให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ ผมต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความ กรุณานะครับอ่าเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับ ผมโอเคครับผม ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ